จีนฟื้นตัวแล้วนะคะ ล่าสุดนั้นก็มียอดขายสมาร์ทโฟนออกมานะคะ ในจีนเดือนมกราคมเนี่ยปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยกลับไปเหมือนก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยสถาบันสารสนเทศและการสื่อสารของจีนค่ะ เขามีการรายงานยอดการจัดส่งสมาร์ทโฟนในจีนเดือนมกราคมปีนี้อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้นมาถึง เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อไปเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ ล้านเครื่อง แล้วก็ยังมากกว่าเดือนมกราคมปี หกสอง ด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนปี หกสอง เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง ล้านเครื่องนะคะ ก็เท่ากับว่าสถานการณ์ยอดขายเดือนมกราคมเนี่ยดีกว่าตอนโควิดนะคะด้วยซ้ำไป ยอดขายดังกล่าวสะท้อนการฟื้นตัวของตลาดสมาร์ทโฟนกลับไปอยู่ในระดับเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรื่องของห่วงโซ่อุปทานหรือว่ากระบวนการผลิตนั้นยังเผชิญกับปัญหาที่ยุ่งยาก แล้วก็ผู้บริโภคชาวจีนได้ลดการซื้อสมาร์ทโฟนในปีที่ผ่านมา แต่ว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะว่า ยอดขายสมาร์ทโฟนในจีนเนี่ยจะฟื้นตัวอย่างมากในปีนี้ แต่มาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐที่ทำต่อหัวเว่ยเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะคะของจีนเนี่ยอันนี้อาจจะส่งผลต่อยอดขายสมาร์ทโฟนโดยรวมของจีนได้เหมือนกันบริษัทวิจัย Canalys ค่ะ เขาบอกว่าการจัดส่งสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยในตลาดจีนไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้ว ลดลงไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งที่ตลาดเนี่ยเริ่มฟื้น นั่นก็สะท้อนว่าหัวเว่ยนั้นไม่สามารถจัดส่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆได้ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่ห้ามบริษัทอเมริกันทำธุรกิจกับหัวเว่ย แล้วก็จำกัดการจัดซื้อชิปประมวลผลใหม่ๆนะคะ ขณะที่ค่าย Apple เองก็เลยกลายเป็นได้ประโยชน์ค่ะ จากจำนวนสมาร์ทโฟนหัวเว่ยที่ลดลง โดยยอดขาย Apple ในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นหลังจากมีการเปิดตัว iPhone สิบสอง ส่วน Xiaomi นะคะ สมาร์ทโฟนสัญชาติจีนเนี่ยอันนี้ก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของโควิดในประเทศไทยก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันก็เริ่มลดลงไป ทางหอการค้าเขาก็มี